สวัสดีครับ ตอนนี้ผมมาที่ ร้านขาย ถังน้ำปั่นนะครับผม ตัวนี้ขนาด ยี่สิบ ลิตรนะครับ ราคา สองหมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม จะมีตัวเล็กลงมาอีกนะครับผม และมีอยู่สี่ สี่ขนาดนะครับ นี่นะครับ ความกว้างของ ถังเดี๋ยวจะถามพนักงานและราคาดูนะครับผม เดี๋ยวยังไงจะ อ่าบอกนะครับ ประมาณแปด ไอ้ตัวนี้แปด ความกว้างแปด แปดนิ้วนะครับ อยู่ที่แปดพัน แปดพันสองร้อย และ ตัวนี้ขนาดขนาดสิบนิ้วนะครับผม ขนาดสิบนิ้วไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะถามพนักงานดูนะครับ และตัวนี้ก็ขนาดสิบสี่นิ้วนะครับ ตัวนั้นสิบหกนิ้วนะครับผม ตัวใหญ่นะครับ เดี๋ยวถามราคานะครับผม ขนาดตัวตัวเล็กนี่คือหน้ากว้างแปดนิ้วนะครับ แปดนิ้วก็เป็นถังเล็ก ราคา แปดพัน กว่าบาทนะครับผม เล็กมากนะครับ เดี๋ยว สิบสี่นิ้วหมื่น หนึ่งหนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบ แล้วก็
ตัวนั้นมันพ่อมพ่อมาเตอร์
อ๋อพร้อมมอเตอร์ แล้วแล้วตัวนี้สิบนิ้ว เป็นถังเป่าอย่างเดียว ก็คือ
บอกมอเตอร์เพิ่ม
เก้าพันเก้าร้อย
เก้าสิบ
เก้าสิบ บาท ไม่แถมมอเตอร์ ตัวนี้ตัวเล็ก แปดพัน กว่าบาทไม่แถมมอเตอร์เหมือนกัน นี่นะครับใครสนใจนะครับผม อ่าราคานี้คือลดไม่ได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวยังไง อ่าใครสนใจให้ ติดต่อมาได้นะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ